ชั้นที่สามกันเลยนะครับ ทางด่วนสามชั้นนะ ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับ ออกซ้ายนะครับถนนสุขสวัสดิ์นะครับไม่ได้เสียตังค์ ส่วนที่วิ่งอยู่ตอนนี้ก็เป็นทางด่วนนะครับ เป็นชั้นที่สองนะครับ ตอนนี้ก็มา ถึงจุดก่อสร้างเชื่อม ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ ขึ้นทางด่วนมาจากด่านยมราชนะครับ ไปทางดาวคะนองนะครับ จะไปข้ามสะพานพระรามเก้านะครับ ไปลงถนนพระรามที่สอง เหมือนกับ ทุกครั้งนะครับที่ผมขึ้นทางด่วน ขากลับนะครับ มา วิ่งมาส่งงานเสร็จแล้วก็จะกลับ รีวิวบรรยากาศบนทางด่วนให้ พี่น้องทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ สองสามอาทิตย์นะครับที่ไม่ได้มาทางนี้นะ วันนี้บรรยากาศสบายๆนะครับ วันที่ถ่ายนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศบนทางด่วนนะครับทางด่วนศรีรัตน์ นะครับ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็เป็นทางด่วนกรุงเทพนั่นเองนะครับ จะไปข้ามสะพานพระรามเก้าไป ลงถนนพระรามที่สองนะครับผ่าน ถนนพระรามสามผ่านลาดบุรณะไป ผ่านถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ไปถึงถนนพระรามที่สองกันเลยนะ อัปเดตบรรยากาศของทางด่วนนะครับตึกสูงๆสวยๆนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับไม่ แดดไม่แรงนะครับวันนี้ เมฆเยอะนะครับ เสี่ยงจะมีฝนนะครับวันนี้ อาจจะมีฝนตกนะครับดูพยากรณ์อากาศแล้วน่าจะ ช่วงบ่ายนะ อันนี้เป็นถนนสาทรนะครับ ก็นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับสำหรับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพมหานคร กับช่อง Bao rin นะครับ บรรยากาศทางด่วน การใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพนะครับ เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที รถก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ วิ่งกันแบบสบายๆกันเลย ใครขับช้า ก็ให้เขาช้าไปเรา เราแซงได้ก็แซงไปนะครับ วันนี้จะไป พาไปดู บรรยากาศของการก่อสร้างทางยกระดับนะครับ เชื่อมต่อกับสะพาน พระรามเก้าคู่ขนานนะครับ ไปยังถนนพระรามที่สอง นี่คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับขับกันแบบชิลๆสบายๆนะครับ รถไม่เยอะรถไม่ติดนะครับ วันจันทร์ ขึ้นทางด่วนแล้วจะไปลงตรงไหนก็ได้นะครับ ไปได้หมดนะครับทั่วกรุงเทพเลย ดินแดงบางนานะครับพระรามเก้า รามอินทรานะครับไปได้หมดเลย ผมจะเลี้ยวขวานะครับ ถ้าไปทางซ้ายก็ไปดินแดง บางนาดินแดงนะครับไปขวาก็ ไปทางสะพานพระรามเก้านะครับ ก็ยังก่อสร้างกันอยู่นะครับสำหรับ ทางยกระดับเชื่อมต่อกับสะพานพระรามเก้าตัวใหม่นะครับสะพานนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา หรือว่าชื่อว่าสะพานทศม ราชันนะครับ เราก็ยังคงต้องใช้สะพานพระรามเก้าตัวเดิมอยู่นะครับ ส่วนสะพานตัวใหม่ด้านซ้ายนะครับสะพานคู่ขนานนี่ รอเชื่อมต่อกับถนนพระรามที่สองนะครับ เป็นทางด่วนอีก อันหนึ่งนะครับที่ไปสิ้นสุดแถววงแหวนตะวันตกนะครับ ทางด่วนฝั่งพระรามสาม ดาวคะนองวงแหวนตะวันตกนะครับ สวยงามกันเลยนะครับ สะพานพระรามเก้าทั้งคู่เลยนะครับ โอ้โหฝั่งซ้ายนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่ มีการก่อสร้างคอนโดนะครับขึ้นมานะครับ นี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เขาใส่ป้ายใส่อะไรเรียบร้อยนะครับสุขสวัสดิ์สมุทรสาครนะครับ ลาดยางด้านบนกันแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตีเส้นนะ สะพานคู่ขนานนะครับ เป็นสะพานชั้นที่สามกันเลยนะครับ ทางด่วนสามชั้นนะ จุดแรกที่จะได้ใช้น่าจะลงสุขสวัสดิ์นะครับ นี่ครับ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับ ออกซ้ายนะครับถนนสุขสวัสดิ์นะ นี่ครับสะพานไปทางด้านขวานี่นะครับ เป็นทางลงถนนสุขสวัสดิ์นะครับทางลงทางขึ้นนะครับ อันนี้เป็นทางออกแล้วนะครับทางออกจากทางด่วนกันแล้วนะ จะไปทางดาวคะนองพระรามสองกันแล้วนะครับ ก็ครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ขึ้นทางด่วนนะครับมา ลงถนนพระรามที่สองเขตจอมทองนะ ก็เป็นทาง เป็นทางสามชั้นนะครับชั้นที่สามกำลังสร้างอยู่นะครับ ชั้นล่างนี่ก็เป็นทางธรรมดานะครับรถวิ่งอยู่ใต้ทางด่วน มีถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับอยู่ใต้ทางด่วน เป็นทางปกตินะครับไม่ได้เสียตังค์ ส่วนที่วิ่งอยู่ตอนนี้ก็เป็นทางด่วนนะครับ เป็นชั้นที่สองนะครับทางด่วนเก่า จ่ายตังค์นะครับส่วนชั้นที่สามนี่ก็เป็นทางด่วนอีก นี่กำลังสร้างอยู่นะ เป็นประเทศไทยนะครับที่นี่ประเทศไทยนะครับ การก่อสร้างถนนหนทางนี่ไม่เป็นสองรองใครกันเลยนะครับ แม้แต่รถไฟความเร็วสูงก็ก่อสร้างเองนะ เป็นรถไฟรางคู่นะครับของไทย ช้าเสร็จช้าแต่ว่าชัวร์นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับรถไฟความเร็วสูงของ บ้านเรานี่มีรถไฟฟ้านะครับเยอะไปหมดนะครับรถไฟทางไกลรถไฟดีเซลราง รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดินนะครับรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ เยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับในประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะ ยังไม่มีแต่รถไฟความเร็วสูงนะครับกำลังก่อสร้างกันอยู่ ก็ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อน ค่อยเป็นค่อยไปนะ ขึ้นทางด่วนจากด่านยมราชนะครับ มาลงถนนพระรามที่สองนะครับ ดาวคะนองออกซ้ายนะครับใครที่จะไปทางดาวคะนอง ใครจะไปสมุทรสาครนะครับก็ตรงไปเลย ตอนนี้ก็มา ถึงจุดก่อสร้างเชื่อมต่อถนนพระรามสองนะครับ ถนนพระรามสองนะครับ ฝั่งขาออก วิ่งสบายๆนะครับวันนี้รถไม่เยอะเท่าไหร่ ถ่ายให้พี่น้องดูกันบ่อยมากนะครับสำหรับถนนพระรามสอง เป็นถนนยอดนิยมนะครับยอดฮิตกันเลยตอนนี้นะครับ เป็นเส้นทางเชื่อมต่อ กับถนนวงแหวนนะครับแล้วก็ ไปทางภาคใต้ด้วยนะครับถนนพระรามที่สอง อยู่แถวบางมดนะครับ พระรามสองขาออก ลงมาจากทางด่วน วันนี้น่าจะมีฝนตกนะครับช่วงบ่ายแน่ๆเลยนะครับพยากรณ์บอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพื้นที่นะครับ น้ำเหนือก็กำลังจะเข้ามาถึงกรุงเทพกันแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับน้ำจะท่วมกรุงเทพหรือเปล่านะครับ น้ำจากภาคเหนือนะครับมา ตั้งแต่นู่นเลยน้ำท่วมเชียงรายนะครับ เชียงรายแพร่น่านนะครับพะเยา หลายจังหวัดอยู่นะครับ ก็ เอาใจช่วยนะครับให้น้ำลดกันเร็วๆนะครับสำหรับพี่น้องทางภาคเหนือ มันเป็นภัยธรรมชาตินะครับ ไม่มีใคร ห้ามได้นะครับ ก็เก็บบรรยากาศดูรถดูถนนนะครับให้พี่น้องได้ดูกัน เป็นประจำนะครับกับช่อง Bao rin แถวท่าข้ามนะครับ คลิปนี้ให้ดูกันยาวๆนะครับจาก ทางด่วน มาถึง ลงทางด่วนนะครับถึงถนนพระรามสองนะครับเซ็นทรัลพระรามสองกันแล้วนะครับตอนนี้ เขตบางขุนเทียนนะ นี่ครับลาดยางใหม่ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตีเส้นนะครับ วิ่งนี่นิ่มเลย ไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับไม่มีน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับถนนในไทย ห้างบิ๊กซีนะครับ วิ่งกันแบบสบายๆนะครับ โอ้ เขาลาดยางใหม่หมดเลยนะเนี่ย ถนนยังยังไม่ได้ชำรุดเท่าไหร่เลยนะครับ มาลาดยางให้ใหม่เลยนะครับนี่ แถวนี้ก็อยู่ตรงแยกหัวกระบือนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นถนนเทียนทะเลนะครับบางขุนเทียนชายทะเล ฝั่งขวาไปทางแยกบางบอนนะ ตรงไปอีกหน่อยก็จะเป็นวงแหวนนะครับ วงแหวนฝั่งตะวัน ตกนะ นี่ครับจุดนี้นะครับแถวโลตัสพระรามสองนะครับนี่ คืบหน้าไปเยอะเหมือนกันนะครับนี่ ใส่คานทางวิ่งด้านบนไปแล้วนะ เสาขึ้นเต็มเลยนะครับแถวนี้ ทางเบี่ยงออกซ้ายทางคู่ขนานนะครับ ใครที่จะออกทางคู่ขนานก็ ชิดซ้ายนะครับ ผมก็ออกทางคู่ขนานเหมือนกันนะครับ ก็จะไปยูเทิร์นแล้วก็จะ กลับมาฝั่งทางนี้เหมือนเดิมนะครับก็จะเข้าบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ กับบรรยากาศถนนพระรามที่สองนะครับขึ้นมาจากทางด่วนนะครับรีวิวให้พี่น้องดูกัน ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับกับบรรยากาศถนนหนทางกับช่อง Bao rin นะครับ อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ Bao rin นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ